ทำอะไรเราได้ทำคือว่าเราเอามากองไว้เอามาโชยน้ำไว้ เรานึกจะทำเราก็ วันนี้กูว่างแล้ววะ ไปเอามะพร้าวสัก20 ลูกเราคว้าจอบเข้าไปเรา สับๆปลูกๆเดี๋ยวเราก็ได้แล้วคืออันนี้คือว่า ทำแล้วหันหลังให้อ่ะก็คือได้กินคอยดูว่าน้ำมันจะขาดไหม จะถึงปุ้ยไหมด้วงจะกินไหมเท่านั้นที่มีที่ว่างเปล่าจะปล่อยให้ที่ว่างเปล่าเลย ห้ามะพร้าวมาใส่เถอะ แต่ต้องสนใจนะถ้าไม่สนใจไม่ได้กินนะ
มะพร้าวมีบทบาทสำคัญต่อวิถีชีวิตคนไทยในอดีต เป็นพืชที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจพืชหนึ่งของประเทศไทย เมื่อพูดถึงมะพร้าวเราก็อาจจะคุ้นเคยกับเนื้อมะพร้าว น้ำมะพร้าวหรือน้ำกะทิกันเป็นส่วนใหญ่ แต่ยอดอ่อนมะพร้าวก็นับเป็นอีกส่วนหนึ่งของต้นมะพร้าวที่เราสามารถนำมาประกอบอาหารได้เช่นเดียวกันค่ะ ความโดดเด่นของยอดอ่อนมะพร้าวก็คือ สัมผัสที่กรอบร่วนไม่เหนียว ส่วนตัวเราคิดว่ากรอบกว่าหน่อไม้อีกค่ะ รสชาติหวานมัน ตัดกับอาหารรสเผ็ดได้อย่างลงตัว ส่วนใหญ่จึงนิยมเอายอดอ่อนมะพร้าวมาใช้ในเมนูรสจัดๆ เช่น แกงส้ม แกงกะทิ และยำ นอกจากนี้นะคะจะมีความโดดเด่นในเรื่องของรสชาติแล้ว ยังมีคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะคะ ในยอดอ่อนมะพร้าว 100 กรัม จะให้พลังงาน 4.2 กิโลแคลอรี่ โปรตีน 1.8 กรัม ไขมัน 0.4 กรัม คาร์โบไฮเดรต 7.7 กรัม แคลเซียม 60 กรัม นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยฟอสฟอรัส เหล็ก บีตาแคโรทีน วิตามิน A วิตามิน B ไนอาซีน วิตามิน C ช่วยป้องกันภาวะกระดูกเปราะหรือภาวะกระดูกพรุนค่ะ ช่วยทำให้ย่อยอาหารได้ดีขึ้นและยังกระตุ้นระบบขับถ่าย ช่วยบำรุงการทำงานของระบบประสาทและสมองเป็นต้นค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านมารับชมการปลูกมะพร้าวเพื่อตัดยอดขายกันค่ะ ในสวนแห่งนี้นะคะ จะใช้พื้นที่ในการทำสวนเพียง 3 ไร่เท่านั้นค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปพบกับคุณป้าเจ้าของสวนมะพร้าวแห่งนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ป้าชื่อสนามเนียมจีนจ้ะ บ้านเลขที่ 61 หมู่ 6 ตำบลห้วยขวาง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม
ไถไปครั้งแรก ครั้งที่สองแล้วเราก็จะแปลกลับดิน พอครั้งที่สามเราจะชักร่อง ชักร่องสำหรับไว้ปลูกไผ่ข้างๆร่องไว้ขึ้นน้ำ คือน้ำนี่คือเราจะวางท่อลากลงไป
ว่ามะพร้าวอะเราซื้องอกออกมาแล้ว ใบละ15 บาท มันถูกกว่าและมันไวกว่า
เร็วกว่า
ทำอะไรเราได้ทำคือว่าเราเอามากองไว้เอามาโชยน้ำไว้ เรานึกจะทำเราก็ วันนี้กูว่างแล้ววะ ไปเอามะพร้าวสัก20 ลูกเราคว้าจอบเข้าไปเรา สับๆปลูกๆเดี๋ยวเราก็ได้แล้วคืออันนี้คือว่า ทำแล้วหันหลังให้อ่ะก็คือได้กินคอยดูว่าน้ำมันจะขาดไหม จะถึงปุ้ยไหมด้วงจะกินไหมเท่านั้น พันมะพร้าวแกงเรานี่แหละ
ปลูกระยะก็ประมาณจะ80 เซน แต่ทีนี้ว่าพันธุ์เราเยอะเราก็ใส่ไปหมดเลยเราก็ไม่เอาไว้คือว่าที่ก็ที่ไป
6 ปีจะทำการรื้อแปลงหนึ่งครั้ง โดยการนำใบมะพร้าวหรือเศษมะพร้าวออกจากพื้นที่แปลงปลูก และทำการไถดินใหม่ทั้งหมด
ประมาณ18 เดือน
ก็ประมาณสัก15 วันเราก็ให้ครั้ง เราก็ดูจังหวะที่ว่ามันจะ พื้นเนี่ยมันมะพร้าวเราจะมีสิทธิ์ที่จะได้กินน้ำไหมถ้ามันแห้งลงเราก็ขึ้น15 วันเราก็ขึ้นครั้ง พอขึ้นลาดไปเนี่ยมันก็จะอยู่ถึง10 กว่าวันถึงจะแห้ง หน้าดินมันแห้งรากมันก็ยังเปียกมันก็ยังกินได้แต่ทีนี้เราก็ต้องการให้ พืชของเราเติบโตเราก็15 วันขึ้นครั้งเดือนขึ้น2 ครั้ง
แหล่งน้ำนี่มาจากชลประทานอะมีท่อเข้าค่ะ
ชลประทาน
จะมีปั๊มเวลาเราจะขึ้นน้ำเราก็สับสวิตช์ลง คือเราไม่ใช้สปริงเกอร์คือน้ำมันเนี่ยมันจะไม่ทั่ว
ครับ
มันทั่วแล้วมันจะไม่ค่อยโตช้า
ครับ
ถ้าเราใช้ท่อไฟเบอร์ประมาณ 5-6 นิ้วลาดไปเนี่ย มันจะถึงทั่วแล้วมันจะคั่งแล้วมันชุ่มพอเห็นท่าข้างหน้าแห้งเราก็ลาดอีกคือเราจะไม่ให้ขาดน้ำ เพราะมันจะโตวันโตคืนโตไวด้วย แล้วเราก็จะใส่ปุ๋ย ขึ้นน้ำไปประมาณสัก2 วันเนี่ยพอดินยุบ น้ำยุบเราก็ ใส่ปุ๋ย
สูตร16กากระต่าย ปุ๋ยเค็มของอ้อยนั่นแหละเอามาใส่มะพร้าว
ก็เดือนหนึ่งเดือนกว่าเดือนครึ่งก็ใส่ครั้ง
ต้นไหนโตก่อนก็เอาต้นนั้นคือสะโพกมันสูงพ้นดินเยอะประมาณคืบกว่า2 คืบเนี่ยเราก็จะเลือกตัดเป็นบางต้น
ก็มาปอกแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็เขาก็เอาไป ผ่า ถ้าเจ้าไหนเขาเอาทั้งหัวเราก็ส่งทั้งหัว ถ้าที่ไหนเขาไม่เอาทั้งหัวเราซอยค่ายเราก็ทุ่งละโล ซอยเป็นก้อนๆทุ่งละ1 โล ซอยค่ายก็กิโลละ50-60 บาท
โดยมะพร้าวหนึ่งยอดหนักประมาณ 10-20 กิโลกรัมค่ะ
ต้นไหนตัดได้เราก็ตัดเอาไปกินก่อนต้นไหนตัดยังไม่ได้ก็เอาไว้ที่ล่างเราก็ขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยต่อ แล้วโตมาแล้วเราก็อีกแถบเนี้ยเราก็จะใส่ไปตลอดแนวอีกเหมือนเดิม
ถ้าเราตัดแล้วนะ ก็ประมาณปีก็3 ครั้ง4 ครั้งอะ ที่เราเว้นไว้อะส่วนที่เหลือมันเล็กๆก็นะมันโตแล้วเราก็ได้อะ2 เดือน3 เดือนอะไรเนี่ยเราก็จะตัดของเราเรื่อยไป ก็คือเราก็เอาวางไว้บนร่องเอาทำปุ๋ยต่อ ทำปุ๋ยเอาวางไว้พื้นดินน่ะ ให้มันอยู่บนร่องก็ทำปุ๋ยต่อแล้วไม่ให้หญ้ามันขึ้นด้วย
อืม
เพราะเราไม่มีเวลาที่จะกรีดถ้ากรีดอะถ้า21ที่21 กิโลกระสอบละ100แต่เราไม่มีปัญญาทำ แต่เราก็กบหญ้าเราดีกว่า
อืม
ไม่ให้หญ้าขึ้น เราไม่ต้องไปพรวนไปทากมัน ทีนี้เราก็จะขึ้นน้ำเราอย่างเดียว แมลงอะส่วนมากมันจะเป็นไอ้พวกไอ้เนี้ยไอ้แมลงไอ้ตัวแดงอะด้วงตัวแดงกับตัวดำอะ
อ๋อ
ตัวแดงกับตัวดำอะ เราต้องคอยเดินดู เดินดูแล้วมีแล้วเราก็ไปเอายาเนี่ย กาปูแดงเนี่ยมาฉีด ใส่ถังพ่น มันก็หนักเป็นเบา ถ้าเราไม่ช่วยอย่างนั้นเลยเราก็เอาไม่ไหวมันรุงเยอะ ด้วงดำมันจะเจาะก่อนแล้วด้วงแดงลงที่ล่างทีเนี้ยหมดเลย ทั้งต้นเลย10 โลก็10 โลมันเจาะ
อืม เร็วช่วง
อย่างนี้เลยล่ะเป็นกองๆเงี้ยออดออดออด กินนะ มีคนมาอย่างกับพ่อค้าเข้ามาซื้อเนี่ย เราไม่ต้องไปยุ่งทำอะไรกับเขาหรอก คือเขาจะตัดเขาจะปอกเขาจะแบกเขาจะห้ามอะไรก็เรื่องของเขาเรามีหน้าที่จดกิโลและรับตังค์ เราไม่ต้องไปค้าขายอะไรกับเขา เราอยู่ถือว่าเราขายตรงนี้25 บาทเราขายไปแล้ว เขาจะไป30 40อันนั้นก็เรื่องของเขาของพ่อค้าเขา เราได้แน่ๆ25 บาทจะอยู่ตรงไร่เนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งเลยเรามารับเองเขาปลอกเขาตาเขาทางเขาแบกเองเรื่องของเขาเราไม่ต้อง ไม่ได้มันไม่มีเจ็ดตรงนี้ที่เดียวนะเขาห้าตัวนะ ถ้าที่บ้านนะไม่เท่าไรหรอกวันหนึ่งก็100 โล200 โล
ต่อวันเลย
บางวัน ตลาดปฐมมงคล แล้วก็ไปสี่มุมเมือง
ต้นทุนเริ่มต้นโดยประมาณต่อไร่ 1. ค่าเตรียมแปลงปลูก มีค่าไถพรวน ไถแป ชักร่อง 700 บาท 2. ค่าพันธุ์มะพร้าว ลูกละ 15 บาท จำนวน 800 ต้น เท่ากับ 12,000 บาท 3. ค่าไฟจากการขึ้นน้ำ 1 เดือนขึ้น 2 ครั้ง ทั้งหมด 18 เดือน ค่าไฟขึ้นน้ำต่อครั้ง ครั้งละ 50 บาท เท่ากับ 1,800 บาท 4. ค่าปุ๋ยสูตรเสมอ 1,590 บาท 5. ค่าสารป้องกันกำจัดศัตรูพืช 60 บาท ขึ้นอยู่กับการระบาด 6. ค่าแรง 300 บาท 6 ครั้งเท่ากับ 1,800 บาท รวมต้นทุน 17,950 บาท โดยเมื่อครบ 18 เดือนก็จะเลือกต้นที่มีขนาดที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ ซึ่งการตัด 1 ยอดจะมีน้ำหนักประมาณ 15 กิโลกรัม กิโลกรัมละ 25 บาท เหมาะกับคนที่มีพื้นที่ แต่ไม่ค่อยมีเวลาดูแล การปลูกมะพร้าวตัดยอดก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการสร้างรายได้ค่ะ
ถามว่าเราตัดครั้งแรกเนี่ย ที่เราลงทุนไปเนี่ยเราก็ได้คืนแล้วนะ ส่วนหนึ่งอะได้คืนแล้ว แต่เราก็มีไอ้ส่วนที่ค่าใช้จ่ายเราก็สำรองไว้ซื้อพันธุ์ไว้ปลูกต่อ แกงแล้วทำกระเพาะปลา อร่อย บอกคนที่คิดจะปลูกมะพร้าวที่ว่างเปล่านะ อันนี้งานอันนี้คือเป็นงานส่วนได้ส่วนเกินที่ว่าเราทำไม่ต้องสมบุกสมบันมาก คือหญ้าเราไม่ต้องไปถากมากใช้ยาโชย โชยจะให้ลงยอด เราโชยไปเนี่ย โชยตามร่องไปเลยนะ ไม่ต้องไปฉีดถึงยอดมันจะ ไม่เป็นไร